สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องกินอาหารแบบบ้านๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีเมนูเปรี้ยวๆนะครับ เป็นยำมะม่วงนะครับยำมะม่วงใส่น้ำปลาร้านะครับมะม่วงส้มๆนะครับนี่นะครับ เปรี้ยวๆเลยนะครับ มาครับ อืม ยำเผ็ดๆนะครับ ของดีนะครับ ยำมะม่วงครับ ชิ้นใหญ่ๆครับ อืม ใส่พริกใส่น้ำปลาร้าครับใส่น้ำปลาชูรสนะครับ อืม อืม ส้มๆครับเปรี้ยวๆ ใครชอบของเปรี้ยวนะครับนี่ครับ อืม ครับเนี่ยชิ้นใหญ่ๆครับ ไม่รู้จะกินหมดหรือไม่หมดนะครับเปรี้ยวมาก มะม่วงสองลูกนะครับ นี่น้ำปลาร้าครับ น้ำปลาร้า อืม น้ำปลาร้าครับ ยาถ่ายดีนะครับยาถ่ายดีมาก อืม